ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเหลือนิดนึง ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ก็คือกระสอบข้าวนะคะที่ได้นะได้เยอะเลยเด้อเนี่ยกระสอบข้าวนะคะ งามคู่มือละ จะเสร็จแล้วนะคะเหลือนิดนึงเหลือนิดนึงเด้อจะเสร็จแล้ว ร่วมมือร่วมใจกันค่ะชาวบ้านมาละวานลงแขกค่ะ ใครผ่านมาเห็นกะซอยกันค่ะคนละไม้คนละมือ ก็เซ็ตไว้ค่ะ นี่นะคะได้เกือบ100กระสอบเด้อเนี่ย ได้เยอะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้กี่กระสอบ อันนี้ก็ไม่ช่วยค่ะ แต่บ่ทัน
เผานี้เผานี้
เสร็จแล้ว คนละไม้คนละมือค่ะ ข้าวก็อยากเปียกฝนนิดนึงเด้อ ซื้อให้กินนั่นแหละมันไม่มียังไม่มีแก้ว นี่นะคะมาลุ้นกัน ว่าได้กี่กระสอบ ได้ประมาณเกือบ50กระสอบนะคะท่านผู้ชม เกือบ50กระสอบเด้อ ได้เยอะอยู่
เจอละเคยเอ้ย
720 720
เจละเคย
กำลังจ่ายเงินค่ะจ่ายเงิน
อี700แน่
ค่าไอ้
ขอบคุณครับ
นวดเข้า
อันนี้เพิ่มได้เซลพออาลงสิเละนวดได้ไง
700กว่าบาทค่ะ
เออ มาเลยมาเลย
อีกเจ้าใหม่มาค่ะเจ้าใหม่นะคะเจ้าใหม่มาแล้ว เจ้าใหม่มาอีกค่ะ เล็กน้อยก็สามารถเอารถไถมา นวดนำกันได้ค่ะ นวดนำกันได้
700พอดี
เนาะ
เพิ่นเอา700จริงๆ720
เพิ่นลดให้เนาะยายเนาะ
ลดให้อยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่เพิ่นลดให้ นี่ค่ะ เจ้าใหม่ใหม่นะคะนี่เจ้าใหม่มาอีกเด้อ
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้กินหน่อยนะชวนมึงอะ
นี่ค่ะอีกยกหนึ่งค่ะอีกยกหนึ่ง อีกยกหนึ่งค่ะเจ้านี้นะขนใส่รถไถมา สวัสดีค่ะแม่เพรียว ชาแนลค่ะไม่ได้ทำมาเบิ่ง วิธีนวดเข่าค่ะนวดเข่าแบบโบราณนะคะ แบบโบราณเฮาเด้อ นวดเข่าทีเข่าค่ะ ส่วนมากเขาจะนวดเข่าค่ะโดยใช้รถนะคะ เกี่ยวเท่าเกี่ยวแล้วก็มามัดค่ะมามัดมาคนแล้วก็จะกองแบบนี้นะคะ อันนี้นวดเร่งเพราะว่าฝนตกค่ะฝนตกเมื่อคืนค่ะ ฝนตกใส่เพิ่นค่ะเปียกชุ่มหมดเลย ข้าวกองนี้ก็น่าจะหลายร้อยอยู่นะคะเนี่ยเยอะอยู่ เท่ากับมาละวานค่ะมาละวานช่วยกันลงแรงแบบนี้นะคะลงแรงช่วยกัน ประมาณนี้ค่ะ ทางนี้ก็อีก ลองข้าวค่ะลองข้าวนะคะ มาลองกันแบบนี้ค่ะลองแล้วก็ เอาไปตั้งไว้ค่ะแผนกตั้งก็ตั้ง ข้าวเขาก็พ่นเอาไว้แบบนี้นะคะ เอาไว้ให้วัวค่ะอัดเฟืองให้วัวต่อนะคะมีประโยชน์หลายอย่างค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามานวดแบบนี้เราจะได้ประโยชน์เพราะว่าไอ้ฟางเราก็สามารถเอาไว้ให้งัวให้ควายได้ค่ะเอารถมาอัดเอาเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แม่เพียวเข้าใกล้บ่ได้ค่ะเพราะว่าแม่เพียวเป็นภูมิแพ้ค่ะ จะแพ้ละอองข้าว เดี๋ยวขึ้นผื่นค่ะมันจะขึ้นผื่น ไม่ได้เอาใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยค่ะวันนี้ ประมาณนี้นะคะ
แค่บอก โอ้เจอกันได้ โอ้จ้า น้ำน้องพ่อมาถึงตัวประเภท ทานน้ำเนาะ น้ำบ่
รอค่ะรถข้าวรถเอ็นนวดข้าวติดค่ะคนติด นะคะคนนั้นเดี๋ยวเสียงนิ่มมากเลยค่ะ จากลอยข้าวจากลอยมัด
ว่าจักรอบเป็นพัน
นี่
มันก็โค่นพุ่นแล้ว
โอ้ได้บ่แม่นได้เป็นร้อยกระสอบพุ่นบ่
400 500มันกองหนึ่ง
บ่ ได้เป็นร้อยกระสอบพุ่นบ่นี่เนาะ ร้อยกระสอบ เขานวดเป็นกระสอบนะคะได้ยินว่ากระสอบละ15 บาทเนาะแม่นบ่
80 สอบว่าโลก
เออ
มันโอนค่ะ โอน
นวดเป็นกระสอบกระสอบละ 15 บาท
ร้อยสอบว่าโลก
นะคะนี่ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ได้เยอะมาดูเม็ดข้าวกันเด้อ แต่ก่อนเขานวดเป็นโคนโคนละบาท2 บาทเดี๋ยวนี้เขานวดเป็นกระสอบแล้วค่ะ อันนี้นะคะคือข้าว เพิ่นก็อยาก เปียกฝนนิดนึงค่ะตากฝน
เอายังละยายเขาจะเอาขึ้นรถคุณหลา
วันละ5 กระสอบค่ะ ข้าวเม็ดงามอยู่นะคะ แล้วก็ยัดนะคะวิธียัดแบบนี้นะคะ จับเป็นมัดเป็นมัดค่ะแล้วก็ จะยัดใส่รถ ถ้ายัดไม่เป็นก็สามารถ พันมือเขาได้เลยเนี่ย ทางนี้ก็เป็นที่รองค่ะที่รองข้าวค่ะทางนี้จะรอง ข้าวแล้วก็มีคนมายก ร่วมแรงแข่งขันช่วยกันนะคะ ส่วนมากเขานวดเข้าเขาจะนวดตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเนี่ยมันจะไม่มีละอองค่ะ ถ้าสายๆนะละอองข้าวนะคะ มัน ที่คันคายนะคะ มันจะเยอะค่ะ อันนี้มันเป็นช่วงเราเปียกอยู่ละอองมันไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็ลองนะคะลอง วิถีชีวิตชาวนาบ้านเราก็ประมาณนี้นะคะ ต้องใช้เวลาเกี่ยวหลายวันค่ะ เกี่ยวเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ค่ะ แต่มันจะแห้งในฝาดนะคะ ฝาดจะแห้ง เรากรอกแบบนี้เราก็สามารถเอาขึ้นเล้าได้เลยนะคะ ถ้าใช้รถเกี่ยวเกี่ยวนั้น เราต้องมาตากมาผึ่งใส่แดดอีก3 วัน 4 วัน แล้วก็ต้องมากรอกใส่กระสอบไปค่ะ เสียเวลานะคะ แบบนี้นะเราเกี่ยวตากเป็นถาดเป็นถาดไว้มันแห้งแล้วก็มาสี มานวด สีเป็นกระสอบค่ะเขาเอาเงินเป็นกระสอบละ15 บาทนะคะ ไล่ตามกระสอบเลยว่า ไล่กี่กระสอบ บ้านเราก็มีเจ้านี้เจ้าเดียวนะคะ ที่ว่ามีรถ นวดข้าว อันนี้ก็กองข้าวนะคะ น่าจะเป็นพันเป็นพันมัดคนละค่ะนี่ น่าจะเป็นพันมัดนั่นแหละเพราะว่ากองใหญ่มาก ได้ดูจากกระสอบนะคะ ว่าจะได้กี่กระสอบมาลุ้นกันค่ะ นวดข้าวแบบโบราณเด้อ ใช้รถ ใช้รถใช้แรงคน